สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตัว XLT เกียร์แมนนวลนะครับ เป็นแต่ง Wide Body นะครับ F150 เกียร์ธรรมดานะครับ XLT 857 857,000 บาทนะครับ สีดำ ตัวนี้แต่ง Wide Body แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของชุดไฟหน้า Mustang นะครับ แม็กยางจะเป็นยาง Monster นะครับ แม็กขอบ 20 นะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ คือต้องนำส่งทันทีพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าลง ใต้นะครับ ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน ยังไม่ได้ล้างคือ ไปส่งเลย นี่ครับ แม็ก20-18นะครับ ยกหน้า1นิ้วนะครับ แล้วก็ใส่ก้อนรองเอานะครับ นี่ครับ บันไดข้างก็จะเป็น HAMER นะครับ แล้วก็ส่วนกันชนท้ายก็เป็นกันชนท้าย HAMER เหมือนกันนะครับ ก็เป็นถือว่า HAMER ยังเป็นชุด ยอดนิยมนะครับนี่ครับ ไฟท้ายก็เป็นใส่เป็นไฟท้ายตัว C นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนให้ นี่กันชน นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามานะครับ รถ แต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ การผ่านไฟแนนซ์ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าเครดิตจะเป็นแบบไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่ 15% 20% และ 25% นะครับ ค่าใช้จ่ายในการออกรถก็ขึ้นอยู่กับ ลูกค้าผ่านดาวที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในส่วนของชุดแต่งเนี่ยเราแต่งให้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ